ท่านผู้ชมครับเรื่องที่ผมจะพูดวันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่ท่านผู้ชมที่อยู่ในวงการโซเชียลมีเดียก็คงจะรับรู้รับทราบแล้วก็เห็นเรื่องราวดังนี้ต่อมาแล้วแต่ที่ผมจะพูดเพราะว่าผมก็มีความคิดมีมิติข้อคิดในเรื่องนี้จริงๆแล้วเรื่องหัวข้อเรื่องนี้เนี่ยผมบอกทีมงานแล้วว่าน่าจะใช้คำว่ายุคนี้สมัยนี้ไม่มีนมขายของไม่ได้มันเป็นเทรนด์แม่ค้าโชว์เซ็กซี่เพื่อกระตุ้นยอดขาย 23 พฤศจิกายนมีน้องโอลิฟหรือชื่อคุณอรัญญาอภัยโสอายุ 23 ปี ขายขนมโตเกียวเนยกรอบชื่อร้านโคตรลำโตเกียวเนยกรอบปังปุริเย่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่น้องโอลิฟเนี่ยใช้จุดขายคือแต่งชุดเซ็กซี่กางเกงยีนขาสั้นเสื้อไหมพรมแขนยาวมัดกระดุมเม็ดเดียวแหวกอกโนบราโชว์เนินอกไปถึงหน้าท้องยอดขายก่อนหน้าที่จะออกโซเชียลเนี่ยขายได้ประมาณวันละ100ถึง100 200 กล่องต่อวันมีออเดอร์เพิ่มขึ้นมาตอนนี้350 กล่องต่อวันทำไม่ทันต้องสั่งจองล่วงหน้าข้ามวันถ้าเราคำนวณแล้วเนี่ยกล่องละ25ถึง35 บาทนะฮะน้องโอลิฟเนี่ยวันหนึ่งรายได้ก็อยู่ตกประมาณ 11,000 ถึง 12,000 บาทโอ้โหเดือนละ 360,000 บาทขนมแบบนี้กำไรมากกว่า 100% เดือนหนึ่งน้องโอลิฟกำไรเดือนหนึ่งเป็นหลักแสนอย่างน้อยต้องมีใกล้ๆ 200,000 พอขายดิบขายดีท่านผู้ชมครับก็มีแม่ค้าอีกหลายรายคิดแล้วว่าในที่สุดแล้วเนี่ยจำเป็นต้องเอาเนื้อหนังมังสาตัวเองเนี่ยออกมาปลุกความหื่นของผู้ชายที่ผมพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าคนของผมหลายคนก็ไปเข้าคิวที่เดินซื้อของเขาเหมือนกันอยู่ทีมงานในนี้แหละครับทีมช่างกล้องเนี่ยแหละครับผมก็ถามว่าเฮ้ยที่ไปดูเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ชายอะไรบอกใช่ครับผู้ชายทั้งนั้นก็พูดได้เหมือนกันว่าที่ผู้ชายไปเนี่ยอยากจะไปดูนมของน้องโอลิฟก็เลยปรากฏว่าแม่ค้าหลายรายก็เลยใช้การแต่งตัวนุ่งน้อยห่มน้อยหวังเป็นกลยุทธ์เรียกลูกค้าเช่นกันแต่จริงๆแล้วก่อนที่น้องโอลิฟจะมาแต่งตัวแหวกอกขายเนยกรอบนั้นกระแสการใช้หน้าอกหน้าใจและความเซ็กซี่เนินอกขาวผ่องดึงดูดลูกค้ามันมีให้เห็นมาตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากช่วงหลังๆนั้นช่วงโควิด -19 พริตตี้ MC ต่างๆเนี่ยที่ตกงานกันเป็นแถวพากันผันตัวเป็นแม่ค้าใช้ Facebook มีเพจรวบรวมพิกัดร้านค้าที่มีแม่ค้าเซ็กซี่เหมือนกับเป็นลายแทงให้ลูกค้าหื่นๆไปตามหากันได้ง่ายขึ้นผมเอาตัวอย่างบางส่วนขึ้นมาดูรูปน้องเปียโนขายมะม่วงน้ำปลาหวาน คนเขาไม่ได้สนใจน้ำปลาหวานหรือไม่หวานมะม่วงเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวหรอกครับเขาสนใจมะม่วงอกร่องของน้องมากกว่าร้านมะม่วงน้ำปลาหวานแรดแล้วจ้าของน้องเปียโนเขามีกิมมิคการขายด้วยการแต่งชุดเซ็กซี่ออกมาขายของทุกวันมีคนลูกค้า วงเล็บผู้ชายทั้งนั้นแวะเวียนมาอุดหนุนกันเป็นจำนวนมากร้านนี้อยู่ตรงข้ามวัดนวลจันทร์แขวงนวลจันทร์เขตบึงกุ่ม กรุงเทพมหานคร นอกจากขายของแล้วยังมีกระบวนการเขาเรียกช่างตัดผมผมเอารูปให้ดูช่างเอิงชฎาพรประสมทองวัย30แล้วนะช่างตัดผมเธอเป็นเจ้าของร้านตัดผมผู้ชายชื่อ Great Time Barber ในวงการบอกเธอแซ่บและเซ็กซี่มากนอกจากนั้นแล้วยังมีข้าวร้านข้าวหมูทอดนมโตท่านผู้ชมชื่อร้านข้าวหมูทอดนมโตของแก้วนางสาวสุภาพรปานบุญลืออยู่พุทธมณฑลสาย 4มีร้านนิวข้าวมันไก่อะและข้าวขาหมูถูอยู่ที่แยกเทคนิคลำปางลองดูรูปเลยครับเธอขายข้าวมันไก่จริงๆนะครับแต่ว่าเมื่อดูแล้วเธอน่าจะขายแตงโมจะดีสักกว่าเพราะว่าหน้าอกเธอนี่ไม่ได้เล็กไปกว่าแตงโมใบย่อมๆเลยมีร้านผู้หญิงขายเนื้อ Up to You ที่สุราษฎร์นี่ทั่วประเทศไทยแล้วนะ ที่น้องมุกแต่งตัวนุ่งน้อยห่มน้อยมายืนปิ้งเนื้อขาย นอกจากนั้นแล้วยังมีอาหารทะเลปลาหมึกย่างร้านปลาหมึกย่างน้องอ้อนอยู่ตรงข้ามเซเว่นหน้ามหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาที่จังหวัดน่านโหไปละทางใต้ก็ไปละทางเหนือเชียงใหม่ก็มีละทางน่านและยังอื่นอีกมากมายท่านผู้ชมทั้งร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหมูปิ้งร้านกล้วยทอดมีหมดนะผมเอารูปขึ้นมาให้ดูกันแล้วกันฮะดูกันเพลินๆตานะฮะหลักการตลาดเนี่ยที่เขาสอนกันเนี่ยคืออาหารของต้องมีคุณภาพเมื่อของมีคุณภาพแล้วเนี่ยมันอร่อยและทำยังไงที่จะโฆษณาชวนเชื่อให้คนมากินของที่ร้านนี้กินแล้วก็ติดใจหลักการนี้ง่ายๆสมัยก่อนเนี่ยไม่มีโซเชียลมีเดียก็คงจะเหนื่อยนิดนึงแต่มาสมัยนี้เนี่ยเรื่องสถานที่ตั้ง location ไม่ใช่ปัญหาใหญ่แล้วจะตั้งอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ขอให้ Presentation การนำเสนอนั้นมันนำเสนอแล้วดูแล้วมันน่าไปเยือนเพราะว่าผู้ชายที่มีความคิดหื่นๆยังมีอยู่มากมายในสังคมไทย แค่ลง Google Map ก็รู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนไม่ต้องไปเยอะเอาแค่พื้นที่ในจังหวัดนั้นน่ะเขาเห็นปั๊บเขาเช็ค Google Map อยู่ตรงนี้นี่ว่าวันดีคืนดีขับรถเข้าไปที่เชียงใหม่ไปซื้อขนมโตเกียวเข้าคิวซะหน่อยแล้วก็ใช้ตาเนี่ยเลาะเล็มและก็ลวนลามโดยไม่เสียเงินจ่ายเงินแค่ขนมโตเกียวกล่องละ350 บาทได้ยืนดูบางทีอาจจะต้องใช้เวลาในการซื้อมากนานหน่อยหยิบของปั๊บเปิดกล่องนะฮะดูว่าเช็คว่าของดีไม่ดีแต่ว่าตาไม่อยู่ที่ขนมโตเกียวนะฮะตาอยู่ที่เนินอกน้องๆแต่ปัญหาใหญ่มันเกิดขึ้นท่านผู้ชมตอนนี้คำถามผมมีว่าเอ๊ะถ้าใครไม่มีนมหรือหน้าอกหน้าใจใหญ่หุ่นไม่เซ็กซี่หมดสิทธิ์ขายของแล้วใช่ไหมตายแล้วสิผู้หญิงเนี่ยยกทรงเนี่ยเขาแบ่งเป็นคัพ A คัพ A นี่เล็กสุด คือประเภทแทบจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกเกดติดฝาผนังอะครับ A แล้วก็มีครับ B คนที่มีนมพอสมควรนี่ต้อง B 75 ขึ้นไป ต่อมาคือครับที่ใหญ่ขึ้นครับ C ถ้า C 75 นี่อลัมอลึงชึงหมดใหญ่โตมโหฬารแต่ก่อนเผอิญผู้หญิงที่ขายความเซ็กซี่เนี่ยจะอยู่ในแวดวงดารานางแบบ Pretty MC ซึ่งเกิน 70-80% ของผู้หญิงที่อยู่ในวงการนี้จะทำนมทุกคนทำไมต้องทำนมอ่ะเพราะถ้านมเล็กเนี่ยถ่ายแบบไม่ได้ ไม่สามารถใส่เสื้อผ้าดูสวยได้ คือใส่เสื้อผ้าดูสวยเนี่ยมันต้องวับวับแวมแวมต้องโชว์มะม่วงอกร่องซะหน่อย แล้วจะมีร่องได้ยังไงถ้าเป็นคัพ A ก็ต้องไปทำศัลยกรรมนะฮะเพราะฉะนั้นในที่สุดแล้วเนี่ยเซ็กซี่เป็นจุดขายไม่ใช่รสชาติอาหาร หรือคุณภาพสินค้าเป็นอย่างเดียว แต่ถ้าเซ็กซี่ด้วยและอาหารอร่อยด้วยคราวนี้สองเด้งเลยท่านผู้ชม แต่ว่าค่านิยมที่ว่าผู้หญิงต้องเซ็กซี่มีนมโชว์นมได้ถึงจะขายของได้ มันก็เป็นสิ่งที่ผู้หญิงที่ไม่มีหน้าอก หุ่นไม่ดีดิ้นรนเพื่อจะทำหน้าทำนมเป็นการลงทุน เพื่อให้เป็นกระแสในการขายของได้ ผมก็เลยให้ทีมงานผมซึ่งเชี่ยวชาญในเรื่องการทำนมไปสืบเสาะมา ปรากฏว่าอัตราค่าเสริมหน้าอกปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60,000 บาท จนถึง 150,000 บาท ราคาขึ้นอยู่กับ 1 ขนาดที่ต้องการทำผู้หญิงไทยส่วนใหญ่นิยมทำขนาด 325 ถึง 375 ซีซี ซึ่งจะทำให้หน้าอกใหญ่ขึ้นมาอีก 2-3 ครับ เช่นเดิมครับ A ทำแล้วจะใหญ่เป็นครับ C ครับ D 2 ลักษณะทรงที่ทำเรียกทรงกลมเหมือนลูกมะพร้าวเงี้ยทรงกลมหรือทรงหยดน้ำนะห้อยออกมานะฮะย้อยออกมาแพงกว่าทรงกลมเพราะทำให้หน้าอกดูเป็นธรรมชาติมากกว่า 3 ประเภทของถุงซิลิโคน มีทั้งซิลิโคนน้ำเกลือ ซิลิโคนเจล ซิลิโคนถุงเบเกอร์ คือผสมกันระหว่างน้ำเกลือกับเจล แล้วยังมีรายละเอียดปลีกย่อยท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าสมัยนี้ก็ทำนมเนี่ยมีการเสนอให้ฝังไมโครชิปลงไปในนมด้วยนะท่านผู้ชม ฝังไปที่ซิลิโคน ถ้าฝังก็เพิ่มราคาอีกไม่ต่ำกว่า 50,000 บาท แล้วทำไมเขาต้องฝังท่านผู้ชมทำบันทึกข้อมูลหลักฐานการทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกไว้ เช่นมีบอกขนาดซิลิโคน คลินิกที่ทำศัลยกรรมอยู่ที่ไหน บางคนมีปัญหาภายหลังถ้าเกิดเรื่องก็ยื่นฟ้องคลินิกหรือบริษัทเจ้าของผลิตภัณฑ์ ลูกค้าจะได้มีหลักฐานชัดเจนทำที่คลินิกหรือโรงพยาบาลทำกับหมอคนไหน ถ้าหมอดังราคาก็จะเพิ่มสูงมากขึ้น นี่ในเมืองไทยยังถูกนะท่านผู้ชมทำนมที่เกาหลีเนี่ยเป็นล้านท่านผู้ชมดูซีรีส์เกาหลีจาก Netflix เนี่ยเชื่อผมดิไม่ใช่ว่าผมมีประสบการณ์นะฮะผมสังเกตมานานแล้วดาราเกาหลีนมโตทุกคน เป็นเพียงแต่ว่าดาราเกาหลีในซีรีส์นั้นไม่ค่อยจะแต่งตัวโป๊ประเภทเปิดอก แต่ถ้าดูจากลักษณะท่าทางเสื้อที่มันนูนออกมาเนี่ยแล้วก็ผมดูลักษณะการนูนนะฮะส่วนใหญ่แล้ว 99% จะเป็นการทำนมรูปทรงหยดน้ำ ทีนี้พวกที่ทำนมเนี่ยมันก็มีข้อดีขายของได้แต่ที่ผมกำลังตั้งข้อสงสัยและผมเคยถามคนทำนมหลายคนว่าถ้าคุณสัก60แล้วเนี่ยหนังคุณเหี่ยวหมดเหี่ยวหมดเลยนะหนังเหี่ยวมือเหี่ยวหน้าเหี่ยว แต่นมคุณทะลึ่งยังเต่งตึงอยู่เนี่ยคุณจะทำยังไงกับมันชีวิตคุณคุณกลุ้มใจนะไม่กลุ้มใจและคุณจู่ๆไปเอาซิลิโคนออกจากหน้าอกเนี่ยจากการซึ่งสมัยก่อนคุณมีหน้าอกเล็กเนี่ยคุณกลายเป็นกล้วยปิ้งกล้วยทับไปละออกมาดูโคตรน่าเกลียดเลยทุกอย่างมีได้มีเสียผมยังเชื่ออย่างเรื่องจริงๆนะฮะว่าในที่สุดแล้วทำอะไรก็ตามเนี่ยขอให้เป็นการทำงานที่มีคุณภาพมันมีวิธีโปรโมทได้หลายวิธีและผมยังเชื่อในที่สุดแล้วของที่มีคุณภาพอาหารที่อร่อยจริงๆขนมที่อร่อยจริงๆบริการที่มีน้ำจิตน้ำใจการพูดจาไพเราะให้ความรู้สึกอบอุ่นกับคนที่มาซื้อของอันนี้จะยั่งยืนสถาพรมากกว่าการทำนมใส่ซิลิโคน30 300 ซีซีหรือ375 ซีซีครับเล็กๆน้อยๆเป็นการบันเทิงให้ข้อมูลกัน ถามผมว่าผมเคยไปซื้อหรือไม่ผมไม่เคยไปซื้อเพราะว่าผมไปนี่ก็คงจะเป็นเรื่องตลกโปกฮากันไปคนอายุ75แล้วยังอยากดูนมสดๆร้อนๆอีกหรือเปล่าบางคนก็บอกว่าคุณสนธิอย่าปิดบังตัวเองเลยขอประทานโทษครับผมปิดบังตัวผมเองครับ